เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพ่อดาบเซียนระยองครับ เอาพี่น้องได้ยินข่าวว่า มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากพี่น้องเนาะสำหรับพ่อดาบเซียนระยองเนาะก็ เป็นจังไดพี่น้องได้ยินข่าวว่า เด็ดสุดๆสำหรับเย็นวันนี้ เนาะแนวทางลาวพัฒนาพ่อดาบเซียนระยอง งวดที่ผ่านมา บ้านมีดอกพี่น้องเพิ่งจะมาลงครับผมเนาะแต่ว่า รัฐบาลไทย เนาะงวด ล่าสุดให้779ครับ776เนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อดาบเซียนระยอง เด้อพี่น้องเด้อโอ้ เนาะเขาจังๆเลย779แต่ว่างวดนี้ให้มาแล้วพี่น้องให้พี่น้องเขาไปเบิ่งคลิปเอา สำหรับพ่อดาบเซียนระยองเนาะรัฐบาลให้เพิ่นให้ชุดบนมาแล้วครับผม เนาะแต่ว่ามือนี้สายด่วนสายตรงพี่น้องให้ตั้งกล้องโอ้ยโทรหาแอดมินวาอยู่ ที่ ไล่สดไปแล้วมื้อเช้านี่เนาะแต่ว่ามีข่าวด่วนอีหยังฝากเถอะดิที่ยังโทรมาเล็ง เนาะเอาพี่น้องอย่าพลาดครับผม เนาะสำหรับลาวพัฒนา เย็นวันจันทร์ที่17ครับผมพ่อดาบเซียนระยอง ตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆ เด้อพี่น้องเด้อได้ยินว่าจะสั้นละ ว่าให้อยากให้ FC ได้โชคได้หมานแสดงว่ามีที่เด็ดฝากเด้ เนาะใครที่รอแนวทางพ่อดาบเซียนระยอง เนาะวันนี้เย็นนี้ครับผม จะเป็นตัวไหนเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง เนาะเอา เดี๋ยวจะโทรหาคุณพ่อเพิ่น เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจครับ โทรมาหลายเที่ยพี่น้องเนาะแต่ว่าไอ้เม่นคือว่าอ้าวพ่อดาบมีหยังอยู่เนาะบาดนี้วะ เนาะ เลยแค่มีที่เด็ดฝากว่าสั่น ตั้งกล้องด่วน ลาวอย่างเดียวพี่น้องลาวพัฒนาเย็นนี้ วัน จันทร์ที่17เด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นตัวไหน ไปฟังพร้อมๆกันครับผมเนาะ เอาติดต่อแล้วพี่น้องรอติดตามครับ ครับผมรอไปด้วยกันครับ
คนลงเลย
เอาครับผมสวัสดีพ่อ
ลงเลย ครับสวัสดีครับ
เรา พ่อดาบเซียนระยองครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เสียงอย่างเราพอเอ้ย
ไม่มันนั่งครับ ระดับนายตำรวจหลายคนอยู่ เนี่ย
โอ้
เด็กน้อยก็เปิดเสียง
เออโอ้
ตำรวจเนี่ย
มัน
หลายคน
เสียงอยู่นี่ก็คือกันพ่อเอ้ยจะเป็นเสียงรถเสียงหยังเพราะมันเข้าบ้านก็นั่นแล้วมันก็เลยวุ่นวายจังหน่อย มันบ่คือไปตั้งกล้องอยู่โคกอยู่ป่าเด้มันสิเงียบ
ผู้กองมันนั่งเลยมันเปิดเชียงเลย
โอ้
ได้รับให้
เอาเป็นอะไรพ่อที่ได้ยินข่าวว่ามีที่เด็ดบ่มื้อแลงนี่
เอาไม่ที่เรื่องหางเดียวนะหางเดียวให้ไปกลับบนล่างด้วย
หางเดียวแนวทางลาวพัฒนาพ่อดาบเซียนระยอง เย็นวันที่
จับไม่บอกหางเดียวให้ไปกลับว่า บนล่าง
ไปกับบนล่างหางเดียว เด็ดเลยบ่พ่อเด็ดได้บ่
เด็ดเลยพี่น้องเด็ดเด็ดเด็ดตรงๆอ่ะ
โอ้
บอกตรงๆโตละล้าน
ฮะ
ลงทุน8 ล้าน
ว่าจะไหนก็พ่อ
ลงทุนโตละล้านลงทุน8 ล้าน
ป้าโตไปกลับนี่บ่
บอกบนล่างพี่น้อง
โอ้ลงทุนตัวละล้าน ไปกลับบนล่าง
แมน แมน
ป้าโธ
ผมก็ยำตุ้งปุ๋ยใส่เงินเลยพี่น้อง
ป้าดมารัฐบาลไทยเลยจะเอาน้ำเหล้าอีกบ่พ่อ
แมนหางเดียวละหางเดียว
ป้าดโธบาทพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเขาว่ากดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องนี่คุณพ่อดาเสียยังบอก
อ่ะ
ตรงๆมันว่าในพระเจ้าสิว่าโอ้ยคุณพ่อทำบุญทำบุญมันบ่แม่นอ่ะพี่น้อง
อ่ะ
ก็ทำก็ทำมันแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มุเจ้า มุเจ้าอยาก
โอ้ อ่ะ
เห็นผลประโยชน์ค่อยมาทำบุญพี่น้องเบิ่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 งเอา
อ่ะโอ้779ดิ หนักเติบตัวนี่
แม่น
779 977นี่พี่น้องเอ้ยหนักเติบเลย
อาจจะแตกไว้แล้ว
ฮะ
เอา60 ล้านได้ขึ้นแล้วได้ขึ้นแล้ว
โอ้
ก็ยังว่าคือกระตานะ
ครับโทษ อ่า อ่าโทษโทษ
ดีบ่ได้
อ่า
112 ล้านนะ
ปาโทษ พี่น้องเอ้ยมือใหญ่มือหนักพี่น้อง
เนี่ยว่าพี่ไอ้ของควรพี่น้อง
อ่า
เด็กเล่าพระเจ้ามือนี้
ครับผม
หางเดียว
หางเดียว
ให้2 กับ 8ให้วิ่ง
โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง2 กับ 8
จับคู่2882
โอ้
ซ้ำนี่พี่น้องหางเดียว
วิ่ง2วิ่ง8
จับคู่2882บอกบนล่างด้วย
โอ้
ตามนี้เนี่ย
มันสิยากสิซ่าเงินเตะ
แมน
โอ
บ่ต้องกระถือแล้วบ่ต้องมาทำบุญกับคุณพ่อได้พี่น้อง
้ เป็นอะไรพอ
บ่ต้องมาทำบุญกับคุณพ่อหมูเจ้าได้ หมูเจ้าไปซื้อน้ำ
ครับ
ทำบุญซื้อน้ำให้พี่น้องอยู่ใน ไผก็ตามซื้อน้ำให้เลยพี่น้อง
อ่าอ่า
แค่ให้ลาวพัฒนาให้8228บวกบนล่างได้พี่น้อง
อืม
บ่ต้องเข้ามาร่วมทำบุญกับคุณพ่อดาบเสียเจ้าหรอก
เออ
ผมถือกล้าให้ทำบุญกับคนข้างๆบ้าน
อ่า
ให้ซื้อน้ำไปช่วยเหลือประชาชนทุกคน
โอ้ หรือว่า
ฟันเม็ดเดียว
ครับ
28
แขนเป็นแขน
วิ่งเรียกวิ่งก็8 8กับ2อะพี่น้อง
ครับผม
บวกบนล่างเด้อพี่น้อง
เออไปได้บนล่างไปกลับด้วย
แมนสามตัวพอจำให้เอาสองตัวนี่นะ
ของเขาสองตัวพ่อนะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ยมาแบบใดบาทนี้ไม่ฮอดเล่าเลยบาทนี้ แต่ว่า
บ่เคยลงไห้ได้พี่น้องบ่เคยลงไห้ได้พี่น้อง
แม่นครับผมโดนแล้วโดนแล้ว
ผมบ่เคยลงไห้ได้ในดาบเสียนย่องบ่เคยลงไห้ได้พี่น้อง
อื
แต่มื้อนี้มัน
ม
ก็ธรรมดาล่ะ
อ่ะ
พี่น้องว่าคือบ่เห็นคลิปคือบ่เห็นคลิปเอาผมให้แล้วพี่น้อง ให้แล้วไง
อ่ะ อืม
ผมเลยบ่ปานี้ไปแล้วพี่น้อง
อ๋อผมก็ <laughs> ควบด้วยว่าป่านนี้ไผสิ
ครับ
โอ้ เอาแขนเด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเย็นวันที่17ครับผม อ่า เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน โอ้ มีที่มามันมาพอหรือว่าจังได
มีที่มาพี่น้องมีที่มา
โอ้
จะบ่บอกเปิดเผย
บ่เปิดเผยแต่ว่าจะให้แนวทาง
ให้แนวทางแบบว่า มักกะจัดบ่มักกะผ่าน
อ่า
แต่การออกมา อย่าเซ็ตน้ำตานะ
อย่ามาเซ็ดน้ำตาน้ำก้นแม่นบ่
แม่น แล้วที่ว่าโอ้ยคุณพ่อให้หัวเล่านะผมหนูเสียทำบุญบ่เอาพี่น้องบ่เอา
อ๋อ
ให้แล้วให้แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
ว่ามือนี่นะ
ครับ
ฟันส่งให้หางเดียว
เออ
บอกบนล่าง
ครับผม
8228พี่น้อง
แขนเป็นแขนพี่น้องเอ้ย อืม ปาดโทษปาดโทษ เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า จะรีบลงให้ทันเวลา เพื่อติดตามที่งานทางช่องครับผมเนาะเห็นคลิปนี้อย่าเลื่อนผ่านเด็ดขาด สำหรับนักเสี่ยงโชค เนาะ เอามีประมาณสักนี้แล้วพอเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายครับ
ครับสวัสดี FC ทุกคนอยู่ในไลฟ์สด หรือว่าอยู่ใน
ครับ
มาเบิ่งข้างหลัง ก็ขอบคุณที่อยู่ในไลฟ์อยู่ใน ไลฟ์ของคุณพ่อดาบเรื่องให้ ลาวพัฒนามื้อนี้ให้ 2882
ครับ
บวกบนล่างให้วิ่ง2กับ8หมู่เจ้าเตรียมเอากระตาใส่เงินสวัสดีครับผม
เอาสวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย เตรียมกระต้าวันนี้พี่น้องเอ้ย เตรียมกระต้ากระสอบมันผุ มันจมขึ้นมันจะเหียเอากระต้าพี่น้อง เนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อดาบเซียนระยอง จัดได้จัดครับผมเนาะชอบก็จัดไม่ชอบผ่านครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ